หลายท่านก็ส่งข่าวเข้ามาว่าโอ้ยวันนี้ปริมาณรถรถติดก็ไม่น้อยอยู่เหมือนกันไม่น้อยอยู่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะอัปเดตเอ่อวิดีโอนะคะ คอกนี้จะเป็นเอ่อลูกแม่ฮาน่านะคะ ทั้งสองตัวเนาะก็เดี๋ยวจะให้น้องๆทานอาหารให้ดูนะคะเนาะจองจองหมดแล้วนะคะสองตัวนี้เนาะมีผู้ปกครองหมดแล้วนะคะ
ให้กำลังใจนะครับ ในการเดินทาง
อาหารที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลยเนาะโรเยนคานินนะคะสูตร starter นะคะ ถ้าตัวนี้ไม่มีจะเป็นมินิป๊อปปี้ก็ได้เนาะก็จะแช่น้ำร้อนให้นิ่มห้านาทีนะคะ จะอืดอย่างนี้เนาะนี่นะคะเนาะเดี๋ยวจะให้เขาทานเนาะปิดละอ่ะ อ่ะลูกนะคะ จะใส่ถาดให้ทานนะลูกค้าก็เตรียมถ้วยเตรียมอะไรไว้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์การเลี้ยงเนาะเนี่ยค่ะกินเก่งทั้งสองตัวนะคะเนาะมุบมับมุบมับเลยอ่ะอ่ะดูหน้านิดนึงตัวนี้ตัวเมียนะคะ อืม กำลังอร่อย อ่า ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคอกฮาน่ามีสองตัวนะคะเนาะมีผู้ปกครองหมดแล้วทั้งสองตัวนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะลูกสปิตนะกินอาหารเอ่อโรเยนอย่างเดียวนะคะ ลูกค้านมไม่ทานนะคะ อายุสามเดือนก็ถึงให้ทานอย่างอื่นได้เนาะน้องๆกินเก่งทั้งสองตัวนะคะ อ่า เนาะเดี๋ยวปล่อยให้เขาทานไปเนาะอ่าเลี้ยงง่ายค่ะนี่ ทั้งสองตัวนะคะ เนาะ แข็งแรงกันดีนะคะ กินเก่งนะคะ โอเคเนาะ สงสัยยังไงเกี่ยวกับการให้อาหารไงก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่จองน้องไว้นะคะเนาะกินเก่งมากเลย อ่า เป็นมื้อเย็นโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะ